สวัสดีครับทุกคนเปิดคลิปมาก็แจกตั๋วกันก่อนเลยนะครับ วันนี้นะครับ Vlog with Mix One Day with me เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะทุกคน เป็นการไปเที่ยวด้วยรถไฟนั่นเองนะครับ เป็นโปรแกรมนำเที่ยวเช้าไปเย็นกลับของการรถไฟนะฮะ ก็สตาร์ทกันที่กรุงเทพนะครับ ก็มาแวะที่นครปฐมเพื่อหาอะไรกินนะครับ ในช่วงของตอนเช้านะครับ ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงทุกคนก็ของกินเพียบเลยนะฮะ ก็ถ่ายรูปกับองค์พระปฐมนะครับ รอบนี้มิกมาเป็นแก๊งใหญ่เลยนะครับ กับเพื่อนที่ทำงานประมาณ สิบ กว่าคนนะทุกคนก็นี่ขอถ่ายรูปกับองค์พระปฐมหน่อย มาต่อกันที่ขนมครกอันนี้น่ากินมากทุกคน คือเขาทำเป็นกระทงน่ารักมากอย่างนี้เลยทุกคนแค่ ยี่สิบ บาทเองก็รสชาติอร่อยเหมือนกันนะครับ เดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่ทะเลนะคะทุกคนก็ขึ้นรถมาได้แอร์เย็นๆก็รออะไรสิครับหลับเลยสิเพราะว่าข้างนอกอากาศมันร้อนมากทุกคนมีตัดสินใจถูกที่เลือกเป็นรถแอร์นะครับผมก็เดินทางสักประมาณ สิบเอ็ดโมงก็มาถึงที่ทะเลนะครับผมทะเลที่เรามาก็คือสวนสนปฏิพัฒน์นั่นเองทุกคนอยู่ที่อำเภอหัวหินนะคะอยู่ใกล้ๆกับหัวหินนั่นแหละไม่ไกลกันมากแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นชายทะเลที่ค่อนข้างเงียบสงบนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในเขตของทหารนะครับมาถึงก็ลุยกันเลยฮะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องหลังจากที่นั่งรถมายาวไกลก็ไปลุยซีฟู้ดกันมาทุกคนของกินเต็มโต๊ะเลยเป็นภาพบรรยากาศที่แบบโอ้ยมิกชอบมากนะฮะได้อยู่กับนานๆทีมันจะมีโอกาสได้มานั่ง hang out แบบนี้กับเพื่อนๆนะครับกินเสร็จก็ขอเดินลงทะเลสักหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงทะเลนะครับสวนสนปฏิพัฒน์เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาทุกคนรถไฟเขาจะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกราคาไม่แพงเลยทุกคนรถพัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็รถแอร์สองร้อยสี่สิบบาทราคาไปกลับนะครับอันนี้ก็ช่วงเวลาตอนกลับทุกคนทั้งวันคือกินแต่น้ำอัดลมเพราะมันร้อนมากนะครับผมรถออกจากสวนสนปฏิพัฒน์ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับก็ถึงกรุงเทพประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มโดยประมาณนะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่สนุกมากค่ะกลับก็มีแวะนี่เลยเป็นของฝากที่เขาให้เราได้เลือกซื้อก็คือก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยนะทุกคนใครมีโอกาสก็ลองมาได้นะครับสวนสนปฏิพัฒน์ท่องเที่ยวโดยรถไฟเย้